ข้องใจข้องแขนแพงกี่ตายแล้วเป็นว่าอันผมไม่เชื่อใครแล้วลำบากเอาตังค์ตอนมาก่อนนะมามัดจำก่อนสักร้อยนะ ไอ้ไรก็ เอาเบี้ยมามัดจำก่อนสักร้อย ไอ้ท่านไม่เชื่อผมนัดรอนดัน ตามใจใครผมไม่ไว้ใจใครแล้ว อันวันนั้นรับคนจากว่ายอดไปต้องตับเตียงผมก็ต้องรอย มันว่าได้ไปตึงตับเตียงจะให้รอยเดียวฐานนะ รอยมันว่าผมกับกี้กัน มันว่าวุ้นเจ้าคนถึง ไม่รอยรอยเล่งปลื้อลาวเพื่อนว่าวันนั้น มันเล่งอะโทกเลยมันว่าเปลืองมันเราเราก็เพียงพีมันหนังเฉยๆมันว่า ผมนึกแล้วไม่ดูลาจากเราแปลมานาที่บานนาว คนนาวผมบนนาว มันผมบานัดเนียนแล้ว ไม่ติดตำรวจแล้วผม น้ำมันกระแพงเลยว่าพารถไปติดแก๊ส รถยนต์รถเครื่อง รถเครื่องนี่ติดแก๊สคันนี้แหละ พอดีที่บ้านแก๊สแม่กำเมียใจผมตุกไป ไปตั้งตั้งเขาไว้แล้วเขาตั้งไม้มาแล้วครับผมมาจ่ายเบียร์ก็ที่กับตาผมติดแก๊สไปเลย นั่นติดขาแก๊สไม่เอากัน ไม่เอาเปลือกเขาเอาผมไม่ให้เออ บ้ากันกูเลย ลำบากไปเลยช่วยผมตาเต็มโยนายกับหมากแล้วแต่ว่ายอดแต่นี่บ้านเราดีตั้งด่านเต็มเม็ดกลางล้น เห็นแมวไปกันกว่าบ้านมั่งด่าน ไอ้แม่มึงเอาทำลงไหม เจ็บบ้า ด้านในไม่ใช่ด้านอัด หมวกกันน็อกตื้อไว้มั้งไอ้ถ้าไปได้ปลอดภัยก็ว่าแล้วใจหมวกเปิดไฟใจหมวก นั่นไอ้พวกหมวกกันน็อกอย่างน้อยแล้ววันก่อนแม่ไอ้ไอ้มา ก้าวลาตึงได้กว่าบ่ลุงพระนาก็จับหมวกกันกับผมสัตว์ปน ใช่ไม่โรไม่โรตื้อเอ็นว่าก็จับหมวก ก็จับโบไม่ใช่ไม่โรนะเอ็นจับกันจ้าจับปูยัง ตกจับเลยก็แล้วหวาน ผมมาตกจับผมไม่ผมจะลาแล้วผมแหวกอาลาซอด ซื้อลูกแต่งจีนน้อยนึงแควกินเนื้อจ้าแล้วผมตับหมวกกรอบ ว่างอีตึงนายหมดมันก็บู๊บอกจ้า นายหรือกี่บูแหละแต่งจีนเป็นหมวกมารัวนายอันตะเกตาลายคนแก คลองบอดีอะผมงั้น แกใส่แว่นตาดำตึงแจ้งแดดมันซองมันเถียงเห็นเปลือกแตงเกี้ยวเกี้ยวแกว่าอ๋อตาหันพลานพานเลยน้องว่ะ คลอง บาชาติแล้วจำโย นายโดไปลองเออจำโยละมา คือนี่เมาไม่ครับอันจำโยจะกินเหล้ากับรถนายก็ตั้งด่านตรวจแอลกอฮอล์วันนี้ก็แก้บวชเมาไม่ครับเพื่อความปลอดภัยของตนเอง ไม่ต้องกลัวถ้าเรากินเหล้าถึงมีด่านตรวจอยู่ข้างหน้าเราแหวเซเว่นนะ เราซื้อนุ่มเปล่าซาลาเปาสักสามลูกกินในชาติซาลาเปานั่นไงแล้วการเราซื้อไวตามิลสักกลองเมืองไก่ชาติแล้วการนุ่มเปรี้ยวสักปองเมืองไก่ชาติไปถึงด่านตรวจไม่ต้องกลัวผ่อนไปเลยอ๋อมันดับกลิ่นเหล้าดับกลิ่นไม่ดับกลิ่นไม่โรแต่ถ้าว่านายจะไปครั้งคืนนั้นเราไม่เหนื่อยแรงใช่ไหม ไอ้ไรไร กล่าวก็พระอาจารย์อาจารย์วาวัด ปฏิบัติธรรมมาสังอาจี หลุดออกมาจากวังวนและประพฤติตนเป็นคนดี ทำหน้าที่สอนศิษย์ พอไม่คิดเรื่องใดก็หวังแต่เพียงเจ้า หน่วยได้เท้าถึง อายาได้เท้า ข้าวังแต่เพียงเจ้าหน่วยนาในข้าถึงข้ามาถึงรถพระธรรม ควรละควรจำไหม อย่าเกเรเลยหนุ่ยเจ้าอย่ากินเหล้าหมอไม่ ความเสียหายถึงวัดวาตีจ้าเลย ข้าดีลูก นายโกมกับนายยามไอ้นายโกมกับนายจาม ไอ้ตัวอุบาทวัด มาโยนในวัดนี้เดือดร้อนทำให้ประชาชนเสื่อมความศรัทธาที่จะเข้ามาทำบุญ ในวัดลั่นตุงแง่งบ้านเดินมาข้ามนี้ ท่าน มันไม่รู้วันไหนกลางคืนโรงเพลงกันเตือนกุด กว่าจันกว่าบาทป่าไปขอตุเลงเตงตุงโรงเพลงกันเตือน เออ กลางคืนเราหนังจวดบนเด็ดแหม่มจวดโรคบทมาลีวันหน้าแล้วกู พี่ชายที่แสนดีตัวนั้น ลำบาก พอเองพยายามจะประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับเธอ พยายามประสิทธิ์ประสาทแต่เล่เล่โบประสิทธิ์ประสาทแต่แล้ว ไม่โรไก่โลกไก่ปอก็จะจี้กวานลอกกันตามลานวัด เดี๋ยวพลัดกันแจ้งก้อยโยมนะ ไม่โลไก่โลไก่ปอมาโยวัดเสื่อมหมด นายยืนกวางแหน่งไก่โลกไก่ปอกันนะในวัดนี้จ้องคนนี้เออไอ้โกงกาจามเออ กวางมังไม้หน่อยอาจารย์แรง ไก่โลกไก่ปอกันนะเรา ฮะปอ เรากูปลื้รู้ละลูก เรามาในรู้กันไม่แน่อย่างนี้กูเลย ซ่อนแต่มังนายจำพอเตือนหรือก็เปื้อแล้ว จำซ่อนจริงอาจารย์ดิ เครียดไม่ใช่กูอยากอีขบนักเรียนเจอเครือกมาแล้วป้ามาเจียวอิวมาอยู่ปฏิคน อิวทำไรเครือก กูยกอีโก้จะเลยลูก สื่อใจสื่อใจกันตือกันตาย สื่อเครื่องมาอิวมาไหม ไม่ต้องควรที่มาเป็นปอกูเจนปอ เบื่อโยกับปอเรา ต่อไปไม่ต้องมาใจนำคุณกูเนี่ยนะ ตัดออกจากความเป็นลูกเป็นปอออกจากมรดก ไอ้ปอปรีดไม่ต้องใจนำคุณกู รำคาญเนี่ยแกแม่แกตุ่มเรียบร้อย อยู่บ้านอยู่ปะนี้นี่วะ รำคาญ พอนี้นายจำพอเตอร์นี่เมียตุ่มครับอย่าไปเชื่อหลุดอาจารย์เด้อ ไม่จะเบี้ยแล้วตุ่ม